สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะธาตุดินประกอบไปด้วยราศีมังกรพฤษภและก็ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่องของเราแบ่งออกเป็น 3 part ความสัมพันธ์คนโสดไม่ชัดเจนแล้วก็ตามมาด้วยคนมีคู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะความสัมพันธ์คนโสดเนาะลำดับแรกเลยเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่พลังงานนี้ 8 ใบค่ะเป็นของคุณนะ ไพ่บอกว่าในเดือนนี้ตุลาคมอ่ะคุณจะได้พบเจอกับความสัมพันธ์ที่หักดิบมากๆ กระทบความรู้สึกเสียความรู้สึกกระทันหัน แล้วก็ เรารู้สึกว่าเราเกลียด ความรักไปเลยอ่ะรู้สึกเหมือนมันเป็นปมอ่ะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณประเดี๋ยวประดาว แต่คุณก็รู้สึกว่าอินกับเขามากเหลือเกิน เดือนนี้ชาวธาตุดินต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเคลิ้มเผลอไผลเผลอใจนะคะ ไปกับความสัมพันธ์ชั่วครู่ชั่วยาม ความสัมพันธ์คุณต้องระมัดระวังนะรักออนไลน์ การพูดคุยกันแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีผลนะคะ ที่ทำให้คุณอาจจะเสียทรัพย์ เสียในสิ่งที่บางทีคุณก็รู้สึกว่าเสียเวลานะคะ เสียดายโอกาส ทำไมถึงต้องเจออะไรแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็รู้สึกว่า มันก็เหนื่อยนะ เดือนนี้คือช้ำอะช้ำชอกนะคะ แต่คนในเครื่องแบบเด่นมาก คนในเครื่องแบบในที่นี้คือหมอพยาบาล ทนายความ ตำรวจทหาร คนที่แบบ แลดูแบบจริงๆจังๆขึงๆขังๆหน่อยกับการใช้ชีวิตนะคะ ในช่วงนี้ก็จะวนๆเวียนๆเข้ามาเหมือนกัน กิฟอยากให้คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ ปล่อยวางเนาะ ปล่อยวางกับคนที่เขาแบบไม่ได้เข้ามาจริงๆจังๆอะต้องระมัดระวังตรงนี้ดีๆนะคะ เดี๋ยวขยายหน่อย judgment หมายถึงอะไรคะ judgment หมายถึงอาจจะมีคนเข้ามานะคะ มากกว่า1คนเลย แต่คุณก็ค่อนข้างปิดไฟใส่กรก็คือแบบไม่สนใจความรักไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคนนี้นอกจากจะพบรักจากทางออนไลน์เนาะหรือว่าความสัมพันธ์อาจจะได้พบเจอจากเพื่อนของเพื่อน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ คนในทีมใหม่ๆ การที่เราไปเจอแบบเพื่อนร่วมงานคือแบบต่างแผนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีโอกาสได้พบรักสร้างความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน คนคนนี้ อายุมากกว่านะ ผิวออกเหลืองนะคะ แต่ไม่ดำอ่ะออกเหลืองแต่ก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้น ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ชึบโอเคบอกแล้วว่าอาจจะมีเพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ชักนะคะ จากที่เราเคยไปช่วยเหลือเขานะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในชีวิตจริงเพื่อนในที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักกันและดีหรือเปล่า ฝังใจละสิ ไม่ใช่ไม่ดีแต่คุณก็ยังฝังใจนะคะ กับสิ่งที่คุณเจอ ในเดือนนี้ชาวธาตุดินอาจจะได้ปนปนเปี้ยนๆกับความสัมพันธ์เก่าๆ หรือความรู้สึกเก่าๆที่ยังคงค้างนะคะ ไม่ต้องรีบในเรื่องของการสานความสัมพันธ์ หรือว่าไม่ต้องรีบในเรื่องของการแบบต้องรีบเปิดใจ ต้องรีบมีใคร เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นไม่เป็นไร เอาที่เราพร้อม เอาที่เราไหว เอาที่เรารู้สึกว่าเราคุยแล้วสบายใจ คุยแล้วไม่ต้องหลอกกัน คุยแล้วมันสามารถชัดเจนได้อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะทำให้คุณเลือกที่จะ มองความรักในมุมแล้วก็ในแง่ใหม่ๆมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ และนี่คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณค่ะ ไพ่อดีตที่ผ่านมาชัดเจนจริงๆเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แลดูเหมือนจะเข้ากันได้ยากสุดๆเลย ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างไม่ยอมกันและกันนะคะ ในหลายๆเรื่องนะ ไม่ใช่แค่บางเรื่อง กิฟรู้สึกว่าการ connection ในเรื่องของทัศนคติคำพูดการใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยมันแลดูเป็นการปรับตัวด้วยกันที่ค่อนข้างยาก บางทีใช้ชีวิตด้วยกันได้นะ แต่ว่าทัศนคติความคิดที่มีแต่เรื่องบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแลดูเหมือนเป็นแนวโน้มนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีแต่เรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึก มีแต่เรื่องที่จะต้องแบบ พูดจาไม่ดีใส่กัน หรือใช้ความคิดมากเป็นพิเศษอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบคุณก็ค่อนข้างเจ็บปวด ตุลานี้อาจจะเป็นตุลาที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะสำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ็บปวดเรื่องอะไร เรื่องที่คุณเป็นฝ่ายยอม เป็นฝ่ายให้ เป็นฝ่ายที่แบบ ทำดีกับเขาทุกอย่าง แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมามันคือความเสียใจแล้วก็ความไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ คือเหมือนคุณโดดเดี่ยวมากๆเลยอะ บางทีการที่เขาต้องการคุณ คุณ stand by 24 ชั่วโมงได้เลย แต่ว่าในบางเวลาที่คุณต้องการเขา เขาไปอยู่ที่ไหนอะคะ ชาวธาตุดิน ขอคำตอบในคอมเมนต์หน่อยนะ ความรู้สึกของคุณเห็นไหม ไพ่มีแต่ดาบ ดาบเป็นพลังงานของอุปสรรคนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ไม่มั่นใจเลยในความสัมพันธ์ โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งแบบ โอ้โห เยอะไปหมดเลยอะ เก็บว่าคุณรู้สึกว่า คุณพยายามที่จะปลง คุณพยายามที่จะปล่อยวาง คุณพยายามที่จะแบบ คิดไม่ตกกับคนคนนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วลึกๆ คุณก็อาจจะเสียดายเวลา เสียดายความรู้สึก เสียดายที่แบบ ทุกๆอย่างมันเคยดีต่อกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคุณแค่รู้สึกเสียดาย แต่จริงๆแล้วคุณก็พร้อมที่จะปล่อยวางคนคนนี้ไปได้เหมือนกัน ไพ่ขึ้นพลังงานแบบ คุณเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ เขาจะกลัวความเด็ดขาดของคุณนะคะ หนึ่งถ้วย โอเค คุณทำตัวให้มันยากขึ้นด้วยแหละ คุณเหมือนคุณวิ่งหนีเขานะ กิฟว่าคุณน่ะกำลังเล่นเกมความสัมพันธ์อยู่ คุณพยายามที่จะวิ่งหนีคนคนนี้ แต่ถามว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะวิ่งตามคุณหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ เขาเป็นคนนิ่งๆคนเนี้ย เห็นปะเก้าถ้วยเห็นปะ คือเขาเป็นคนที่แบบจะพูดยังไงดีอะเขาเป็นคนที่เฉยๆอะเป็นคนที่อีโก้จัดๆหรือว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยฟังอะฉันเป็นของฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือไปหลงเสน่ห์กับคนแบบนี้จริงๆหรอไม่มีเสน่ห์แถมยังแบบพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยอะถ้าดูจากไพ่นะ เห็นปะไพ่ขึ้นไม่ค่อยหนีกันเลยค่ะ แต่ทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้ใช่ไหมว่าถ้าคุณหนีหรือว่าคุณพยายามที่จะแบบ ปิดกั้นเขาอะไรเงี้ย เขาจะตามไหมคำตอบก็คือตามนะคะคือตามนะแต่ว่าตามในเวที่แบบตามแล้วเหรอ ชาวธาตุดินงงว่านี่คือการตามของเขาเหรอคือเหมือนเขาพยายามแต่เหมือนไม่ได้พยายามอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เต็มที่กับเราขนาดนั้นถ้าเขาอยากมีเราในชีวิตจริงๆบางทีแค่วันเดียวหรืออะไรแบบเนี้ยก็แลดูเหมือนจะต้องแบบตามหากันแล้วอะ กิฟว่าเขามีตัวเลือกนะคนคนนี้เขาถึงแบบ ไม่ค่อยแบบได้อินกับคุณ สักเท่าไหร่ เขากลัวว่าเขาจะเสียคนดีๆแบบคุณไปมากกว่าคนที่ยอมเขาคนที่แบบเหมือนว่าเขาทำแบบนี้กับคุณได้คนเดียวอะถ้าไปทำกับคนอื่นคนอื่นเขาคงด่าเปิงอะ <laughs> กิฟรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้มากกว่านะคะก็ยังไงอยากให้กำลังใจว่าความสัมพันธ์ในเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างอึดอัดแล้วก็อยู่ในเวที่ คุณตัดใจไปเยอะแล้วนะคะถ้ากำลังตัดใจหรือว่าพยายามที่จะลืมหรือว่าพยายามที่จะไปจริงๆกิฟก็เชียร์นะว่าไปเหอะอย่าอยู่เลย <laughs> อยู่แล้วเหนื่อยไม่ต้องอยู่ นะคะแล้วก็ ไปให้มันได้ดีกว่าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตกิฟว่าถ้าแบบนี้มันน่าจะตอบโจทย์คุณมากกว่ากิฟขอให้คุณตัดใจสำเร็จแล้วกันนะคะสำหรับชาวธาตุดินค่ะเดี๋ยวเราไปต่อความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ มาต่อนะคะที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันกันบ้างค่ะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะอดีตที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความราบรื่นเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มที่แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีมากๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานานจนถึงขั้นบางคู่บางท่านแต่งงานอยู่กินด้วยกันมีลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์ คุณอยากถามกิฟหรือเปล่าคะว่าคนคนนี้เป็นคู่แท้หรือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม คิดว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มากกว่า 50% คิดว่าตัวเองเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะคำตอบนั้นคือใช่ค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณนะคะ เพราะว่า ในเดือนตุลาคมนี้มีแต่เรื่องที่ toxic แล้วก็ไม่สบายใจเลยนะคะ หรือก่อนหน้านี้อาจจะตังหงิดตังหงิดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ว่ามันอาจจะมีความลับหรืออาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่คุณยังไม่ได้รับรู้นะคะ ก่อนที่จะเผลอไผลใจไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในเดือนตุลาคมกันค่ะว่าความสัมพันธ์มันยังดีอยู่หรือเปล่า เพราะ ดูจากพลังงานไพ่นะคะ บางคู่บางท่านอาจจะได้ลดสถานะนะ ความสัมพันธ์ดีไหมเหนื่อยค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมาก เป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็พยายามนะคะทำทุกๆอย่างแบบไม่ให้ขาดตกบกพร่องใดๆ คุณพยายามที่จะเป็นคนรักที่ดี คุณพยายามที่จะเป็นคนเก่า คนที่เคยน่ารักหรือคุณอยากให้เขานะคะ เป็นคนเดิมคนที่เคยน่ารักกับคุณเท่านั้นเอง ความสัมพันธ์ความรู้สึกคุณเหนื่อย แต่คุณก็พยายามแบบเต็มที่มากๆนะคะ ชาวธาตุดิน คุณเป็นคนที่อดทนหนักแน่นนะคะ แล้วก็พยายามที่อยากจะเริ่มต้นรักษาความสัมพันธ์ใหม่ๆ เต็มที่มากๆจริงๆ โอ้โห แต่ในเดือนนี้ความรู้สึกหรือการกระทำของคุณมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมา อย่างเช่นคือคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย คุณรู้สึกว่ามันท้อ คุณรู้สึกว่า ถ้า ไม่สบายใจหรือว่าถ้าเจออะไรที่รู้สึกว่ามันหาคำตอบให้อะไรแบบนี้ไม่ได้ คุณจะขอห่างสักพักเหมือนกัน เพื่อ save ใจตัวเอง save ความรู้สึกตัวเอง ตอนนี้คุณทำได้แค่เพียงประคองนะคะ ความสัมพันธ์ ให้อยู่ในจุดที่ ดีต่อกันทั้งคู่ แต่คุณก็ ค่อนข้างมีกรอบมีกฎ แล้วก็เขาก็ต้องทำตาม และเขาก็ต้องยอมรับนะคะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรคะ เขาเป็นคนที่เห็นปะ เขาก็รู้สึกว่า ไม่สบายใจเหมือนกัน ความสัมพันธ์นี้ มันถึงทางตันจริงๆไหม หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันยังใช่อยู่หรือเปล่า เหมือนเขากำลังหาคำตอบอยู่นะคะ เขาทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากคิดซ้ำวนเดิม ปล่อยให้เวลานะคะ ได้ทำหน้าที่ของมัน ความสัมพันธ์บอกเลยว่าเข้าขั้นวิกฤตอยู่นะ ชาวธาตุดินในเดือนนี้ ตุลาคมนี้เขาแลดูเหมือนเป็นหินเลยค่ะ ถามอะไรไม่ตอบ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง จะยังไงสักอย่างหนึ่งก็ไม่ทำ ไม่หือไม่อือ ไม่มีการ take action อะไรใดๆต่อตัวคุณนะคะ มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะ ที่ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ มันยากที่จะรอดเหมือนกัน ถ้ายังไม่มีใครทำอะไรหรือว่ายังไม่ได้มีใครตัดสินใจอะไรใดๆกิฟรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ยังคงอยู่ในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะ กระจุยกระจายหรือว่าหายกันไปมากกว่าเดิมเพราะทุกวันนี้ที่เป็นอยู่นะคะความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ดีไปมากกว่าเดิมอ่ะ มันมีห่างแต่ว่าบางคู่บางท่านมีกาวใจเนาะกาวใจที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่อย่างเช่นซื้อบ้านด้วยกันซื้อรถด้วยกันหรือว่าบางคู่บางท่านนะคะมีลูกเนาะพยานรักน้อยๆด้วยกัน เขาก็อาจจะอยากทำเพื่อลูกคุณก็อาจจะอยากทำเพื่อลูกเหมือนกันให้ระมัดระวังรักสามเศร้าเราสามคนนะคะความสัมพันธ์มันอาจจะร้าว เกิดจากความเนี้ยแหละไม่เชื่อใจแล้วก็มีเหตุผลบางอย่างนะคะที่ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปยังไงกิฟเอาใจช่วยนะคะสำหรับชาวธาตุดินแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ